เลือกตัวเลือกฮะ option นะฮะเลือก option เสร็จแล้วก็มันก็จะมีแถบเครื่องมือด่วนคือ Quick Access Toolbar นะครับถ้าไม่มีเวอร์ชันเก่าก็จะเป็นกำหนดเอง Customize Ribbon นะครับพอผมเลือก Quick Access Toolbar เลือกเป็นคำสั่งที่ไม่อยู่ใน Ribbon นะครับแล้วก็ไปคลิกมันออกมาฮะมันมีคำว่า Speak Cell on Enter ฮะตัว S อันนี้ถ้าเกิดภาษาไทยพอพานพูดเซลล์ขณะป้อนค่านะครับแล้วผมก็ add มันปุ๊บมันก็จะกระโดดมาอยู่ทางขวาอย่างนี้ แต่ก่อนมีแค่ Save Undo Redo ก็จะมี Speak โผล่ขึ้นมาให้ สังเกตมันจะมี Speak by row by column นะ ซึ่งผมลองเล่นแล้วมันไม่เหมาะกับการเอามาสอนหนังสือคือ Speak by row เนี่ยผมใส่ไว้10อันใช่ไหมมันอ่านทั้งแถวอ่ะมันไม่ยอมหยุดอ่ะแต่เรา enter เราเป็นคนควบคุมชั้นเรียนว่าจะพูดซ้ำพูดเร็วพูดช้าเรากำหนดเองได้นะฮะเสร็จแล้วเราก็กดตกลง มันก็จะมีปุ่มนี้ขึ้นมาบนทั้งบน ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้อยู่มันไม่มี
Turned off speak on enter.
มันยังไม่เปิดการใช้งาน เมื่อไหร่อยากให้มันพูด เราก็เอาเมาส์มาคลิกหนึ่งครั้ง
Cells will now be spoken on enter.
นะครับ จากนั้นไปพิมพ์ภาษาอังกฤษเข้าไปพูดหมดเลย accent เป๊ะเลยนะฮะ เข้าไปใน Control Panel เข้า Control Panel นะครับ ผมสามารถที่จะมาเปลี่ยนเสียงนะฮะ เสียงพูดเมื่อกี้เสียงผู้ชาย ผมเปลี่ยนเสียงพูดเป็นเสียง อันนี้เป็นผู้ชายเดวิดนะฮะ อเมริกัน เสียงผู้หญิง
You have selected micro.
ผู้หญิงอเมริกัน ผู้หญิงอังกฤษ
You have selected Microsoft Hazel Desktop English.
นะฮะ ถ้ามันพูดช้าเกินไปไอ้พูดเร็วไปปรับให้ช้าลง
You have selected
นะฮะพูดช้าไปเอาให้เร็วขึ้นนะฮะ
You have selected Microsoft Hazel Desktop English, Great Britain.
นะครับ นะฮะแล้วก็เลือกได้ อันนี้
You have selected Microsoft.
ขึ้นอยู่กับว่าเวอร์ชันของ Windows ที่ลงมาหลายบางคนนี่ได้แบบโหมี accent Aussie ก็มีนะaccent ของทางอังกฤษต่างๆมีหมดนะครับ แล้วก็ตอบตกลงไปนะฮะ มันก็จะเป็นเสียงพูดที่มันอยู่ใน Excel ที่มันจะพูดออกมานะครับ พิมพ์ยาวๆพูดยาว พิมพ์สั้นพูดสั้นนะครับ สมมติอันนี้ ผมใส่พิมพ์เพิ่มไป มันมีจุด full stop มันจะหยุดหายใจนิดนึงแล้วค่อยพูดต่อนะฮะ
Good afternoon, ladies and gentlemen.
หายใจ
How are you today?
นะฮะแล้วใส่ question mark กับไม่ใส่ question mark เสียงมันจะไม่เหมือนกันด้วยฮะ มันจะเป็นแบบมียกเสียงสูงให้เราด้วยนะครับ อันนี้คือมาเป็นแผงเลย เอารูปภาพใส่ Excel เอาตัวหนังสือภาษาอังกฤษใส่ กลายเป็นหนังสือนิทานเสียงได้นะฮะ ทีนี้ผมก็นึกถึงเรื่องของสอนภาษาไทยเมื่อกี้เกินไป
Pood di need noi. Pood my koi dot.
ผมไปเห็นผมไปสืบคือผมสนใจเรื่องสอนภาษาไทย ผมไปสืบค้นมาทั่วหมดเลย ทั้งใน YouTube ทั้งต่างๆ ไอ้ที่ฝรั่งมันสอนฝรั่งพูดไทยอ่ะมันพิมพ์เป็นคาราโอเกะอย่างเงี้ยฮะ ทั่วโลกเลยที่เขาสอนกันอยู่นะฮะ เพราะว่าฝรั่งเขาต้องการแค่ออกเสียงได้เฉยๆนะฮะด้วยกันอย่างนี้ก็เล่นได้ นี่ก็เล่นได้ ถูกไหมนะฮะ อันนี้คือข้อดีมันคือมันอยู่กับเครื่องเราครับ ไม่ต้องต่อเน็ตเล่นเล่นเล่นได้เลย